สวัสดีครับผมศักดิ์กับช่องวิถีชาวดอยครับผมและสวัสดีปี67ครับผม มื้อนี้ก็ผมเองก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมแล้วก็ค่าแต่เฮ็ดแต่กาแฟเนาะเก็บกาแฟในป่านี่กาแฟผมปลูกไว้นะครับเนาะ แล้วช่วงนี้ก็ ปีใหม่แล้วครับผมและอีกอย่างก็อีก4เดือนกว่าๆเนาะครับเนาะสิได้เก็บเห็ดละโงกอีกกว่า4เดือนกว่าๆเห็ดละโงกก็สิได้ขึ้นดีแล้วครับผมแต่ช่วงนี้ผมพยายามจะเต็มที่กับกาแฟเสร็จจะเคลียร์เสร็จแล้วครับเพื่อเวลาเก็บเห็ดจะมาถึงมันจะสุดๆไปเลยครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกาแฟลักษณะกาแฟเป็นยังไงเนี่ยนะครับเนาะส่วนนี้ก็เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าครับผมที่ผมปลูกนะครับเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะครับมันเป็นบ่แม่นโรบัสต้านะครับมันเป็นอาราบิก้า ต้องปลูกสูงจากน้ำทะเล700เมตรขึ้นไปครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเป็นลักษณะใดครับผม อันนี้ครับอันนี้มันเราก็เก็บไปแล้วผม อันนี้มันยังไม่ทันสุกครับผมทยอยเก็บเรื่อยๆเนาะนี่มันเก็บไปหลายรอบแล้วครับผมแบบนี้ครับผม นะครับเนี่ยมันเป็นหน่วยมันแอบอยู่ในหน่วยสินี่ ครับ อันนี้ครับผม ตอนนี้กาแฟมันก็ยังเก็บไม่ทันหมดแต่ว่ามันเริ่มออกดอกแล้วครับผมเนี่ยมันเริ่มออกดอกครับผม เนี่ยมันพร้อมออกดอกแล้วเนี่ยนะครับมันจะออกดอกตามกิ่งแบบนี้ครับผมเนี่ย นะครับแบบนี้ครับผมเนี่ยตามกิ่งนะสิเนี่ย ตามตาใบนะครับพี่บอล มันจะออกหมดเลยครับนี่เนี่ย นี่แม่นหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับมันจะออกตามนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมมันจะออกตามตาใบจริงๆนะครับผมนี่ ครับ แม่นหมดครับผม พุ่นดอยนี่ก็แม่นครับอันนี้ดอยอีกดอยหนึ่งครับผมปลูกอีกดอยนี่ นะครับอันนี้ไม่ต้องไปเบิ้งครับผมเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งฝั่งนี้ครับผม พาไปชมกาแฟนะครับเนาะ นี่ครับ โอเคครับผม นี่ครับกาแฟ ปลูกแต่เชิงเขายันยอดดอยยันยอดเขาเลยครับผม ปลูกตั้งแต่เชิงหดยอดดอยเลยครับผมแล้วก็ตามใบมันก็จะแตกกิ่งแบบนี้ครับผมเนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้วครับผม นะครับเนี่ยครับผม เนี่ยมันจะออกดอกมันจะมีกิ่งตามมีแบบนี้ครับผมเนี่ย ครับ ครับแม่นมืดครับมัน นะครับผม ในส่วนกาแฟนี่มันจะออกดอก ตอนช่วงฝนตกเลยครับหมายความว่า ช่วงนี้มันช่วงปีใหม่เนาะมันเริ่มมันหมายความว่า ฝนมันบ่ตกส่วนกาแฟมันเริ่มแตกดอกใหม่คล้ายๆมะม่วงพี่น้อง พอฝนเริ่มหยุดมันก็เริ่มแตกเริ่มพร้อมที่ออกดอกเลยเด้แต่ว่าหน่วยเก็บบ่ทันหมดแต่ว่ามันออกดอกอีกแล้วหมายความว่ามันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ตามป่าเวลาเขาได้ดูแลมันพร้อมที่ออกดอกไหมแต่ว่ามันจะออกดอก ถ้าฝนตกเนี่ยมันจะคักขนาดไหนครับว่าออกดอกมันสิหอมไปทางป่าครับผมกาแฟเนี่ยกลิ่นเฮาอยู่บนยอดเขาก็ได้กลิ่นครับผมเพราะว่ามันหอมอีหลีครับ หอมแบบจะสิหอมยังไงเป็นหอมแบบหอมจะปวดขมำไปเข้ามาในป่านี่ มันสิขาวไปหมดป่าเลยครับผมเนี่ย นะครับ มันทาฝนเดี๋ยวให้เบิ่งนะเดี๋ยวโอ้ แบบนี้ครับบอกครับ มันจะเอาตามกิ่งไปนะครับเนาะเนี่ยครับตามกิ่งแบบนี้ครับ มองนี้มีกิ่งก็ออกมองหันแม่นเมื่อนะครับนี่เห็นป่ะมันออกแบบนี้ครับผม นะครับมันจะออกตามกิ่งแบบนี้ตามตาใบมันนะครับเอายังไงนะตาใบมันนะครับ เนี่ยตาใบมันจะออกไปเมื่อนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้ไหมมี20กิ่งออก20กิ่งครับผมเนี่ย นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นกาแฟที่ผมปลูกตอนผมลาออกจากงานมาครับผม3 ปีที่แล้วเนาะครบ3 ปีพอดีครับผม สงกรานต์เนี่ยก็พอ3 ปีพอดีเนี่ยผมมันออกดอกแล้วผมเนี่ยเห็นป่ะครับ มันจะมีลูกตามก้านสีมาเลยครับผมเนี่ย นี่ครับตัวนี้หน่อยจะออกลูกหลายขนาดเลยเนี่ยมาออกลูกเต็มเลยเนี่ย นี่ครับผมนี่ครับตัวนั้นสีครับปลูกใกล้ๆกันครับผมเนี่ย นี่ครับแม่นเมื่อนะครับนี่มันจะออกดอกแบบนี้ครับผม นี่ครับออกตาดอกเลยนี่ นี่ครับผมแม่นมืดนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ ครับเป็นการสีเลยนี่ออกตามก้านมันนะครับนี่ ครับ นี่ครับอายุกาแฟอายุ3 ปีครับผม ต้นใหญ่แล้วครับผมนี่ พูดครับ ถือว่าเป็นดอยแล้วผมจัดตุงจัดเต็มไปเลยครับผม ครับส่วนกาแฟเนี่ยผมจะตัดกิ่งครับผมเดี๋ยวมันเริ่มแตกยอดแบบนี้ครับผมนี่ มันจะออกดอกมองตาใบครับผมเนี่ย ครับผมตัดยอดมองไหนครับผมเนี่ยตัดให้กิ่งมันป้อมๆครับผม นะตัดให้ป้อมๆนะครับมันก็สีงาม นะครับปูน ครับผม นี่ครับผม บางต้นก็เก็บบ่ทันหมดอยู่ครับผมมันยังมีหน่วยสุกอยู่ครับผมนี่ นะครับ แต่ว่ามันออกดอกอีกแล้วนะครับนี่ เก็บบ่ทันหมดเลยครับผมกาแฟนี่ แต่ว่ามันก็เริ่มออกดอกแล้ว พูดให้พนำปลูก แม่นหมดเลยครับผม โอ้ออมไปพุ่น ปลูกไปตำปลาครับผมมันจะมีต้นไม้ใหญ่ไปนี่เนาะผมไม่ได้ตัดออกเลยครับต้นไม้ใหญ่เอาเสียไว้เอาไว้แสงครับผมเอาไว้เป็นแสงแล้วก็ตัดออกเป็นช่วงๆเนาะแล้วก็ที่เหลือปลูกกาแฟแซมไปครับผม เบื้องข้างนอกเป็นปลาด้วยครับแต่ว่ามันเป็นกาแฟครับผม นะครับ นี่ครับเห็นปะอันนี้ต้นนี้ออกดอกแล้วเห็นมันพร้อมออกดอกแล้วนะครับเนี่ย แล้วต้นนั้นเก็บไว้ทันหมดเลยครับผมข้างๆกัน มาปลูกห่างกันประมาณ2.50 เมตรครับผมแต่ละต้นห่างกัน2.50 เมตร ตอนนี้ ผมก็ พามาเบิ่งไร่กาแฟเนาะ ก็มีต้นกาแฟตั้งแต่ปลานี่ครับผม บอยข้างดอยเลยเครื่องดอยในแม่นสุดดอยพุ่น ปลูกหลายบ่ <laughs> หลายครับผม แต่ว่าตั้งแต่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่าผมปลูกกาแฟมาน่ะมันจะมีคนในหมู่บ้านนี่แล้วว่าผมหลายเลยครับเขาว่าผมหลายคนขนาดแล้วว่าเขาว่าผมโง่พี่น้องแล้วว่าผมโง่ โง่เขาโตกินยาแล้วว่าบ่ฉลาดเลยครับบอกปลูกกาแฟบอก จากนั้นผมได้ยินมารู้สึกแบบจังได๋พี่น้องผมเป็นคนที่คิดบวกนะครับเวลาผมมีคนว่าผมแบบนั้นผมมีกำลังใจคักเลยผมปลูก หนักกว่าเดิมพี่น้องปลูกภูเขา3ดอยพี่น้องปลูกไปถึงดอยพุ่นพี่น้อง ปลูกภูเขา3ลูกเลย แต่ปลูกหลายแต่เบิ่งบ่ไหวพี่น้องผมเบิ่งบ่ไหวเพราะมันหลายโพดผมสู้บ่ไหว ผมก็เบิ่งเท่าที่เบิ่งได้ เท่าที่ผมเบิ่งได้บ่ได้งามก็เบิ่งมันบ่ได้บ่งามมันก็ปล่อยแน่บ่ปล่อยแน่เนาะแต่ทยอยไปเบิ่งนะเพราะมันหลายโพดโดยกำลังคนเดียวมันสู้บ่ไหว ถ้าถามว่าที่ผมปลูกไว้ทั้งหมดเนี่ย3ดอยเนี่ย ถ้ามันงามหมดคือฝั่งนี้นะพี่น้อง ถ้ามันงามคือฝั่งนี้มันนะมันรู้จะอธิบายได้พี่น้องมันบ่แม่นคนบ่ฉลาดหรอกแบบมันตรงกันข้ามเลยครับมันจะตรงกันข้ามเลยแบบมันสุดๆเลยครับผมถ้ามันได้แบบนี้นะ แบบสบายๆเนาะซื้อเอ็ดพันครับผมเอ็ดพัน <laughs> บ่เปลี่ยนแปลงครับผมเอ็ดพันผม โอเคครับผมหยอกๆ มาครับมามื้อนี้ไม่ยังครับผมมาโม้ให้ฟังนะครับเนาะบ่มีหยังครับผม อันนี้ก็มากาแฟอันนี้ก็มันเริ่มออกดอกแล้วครับผมเนี่ย ท่านี้ก็เริ่มออกดอกเมิดครับผมเนี่ยอันนี้ก็เริ่มออกดอกคือเก่าเมิดเลยทางปลานี่ครับผม สงกรานต์ไปแม่สงกรานต์ครับถ้าฝนตกมื้อใดมันสิบานมื้อนั้นครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอนมันบานให้เบิ่งนะครับว่ามันจะขาวหมดเลยครับผม แล้วมันสิหอมครับผมในป่านี่ครับเนาะ นี่ครับแม่นหมดเลยนี่ครับมีแต่แนวเดียว แต่มันสิชันนิดนึงมันก็เป็นดอยนะครับเนาะลักษณะคล้ายๆผมไปเก็บเห็ดละโงกกับลักษณะดอยที่ผมปลูกกาแฟลักษณะเดียวกันครับผมมันก็เป็นดอยๆแบบนี้โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อนครับผม อันนี้ครับผม กาแฟนี่เวลาเราตัดแต่งกิ่งครับผม มันจะแตกยอดแบบนี้ครับผมแตกยอดแบบนี้ครับผมมันแตกยอดครับผมเนี่ย นิสัยของต้นไม้เวลาเราตัดยอดนะครับมันตัดยอดแล้วมันจะแตกข้างๆแบบนี้ออกครับผมเราจะต้องมาบิทิ้งครับผม เนี่ยมาตัดมันมีงานเฮ็ดตลอดครับผมแบบเนี้ย เราต้องเอาอะไรมาตัดทิ้งครับผมเนี่ยแบบนี้ยอดเป็นเนี่ยบ่ให้มันมีครับผมเนี่ยแบบเนี้ย มันแตกตลอดครับผมมี10,000ต้นมี10,000ต้น ผมก็ตัด10,000ย่างตัด10,000ต้นครับผมในงานที่10,000ต้น10,000ต้นลายเลยครับผมมันยางทางปลาเนี่ย10,000ต้นนี่หลายครับผมตัดมือหนึ่งบ่ได้บ่จากต้นครับผม เนี่ยผมตัดแบบนี้ตลอดครับผมงานมันมีเฮ็ดซุมือครับผม ครับผมเคยคิดนะครับเนาะว่า แบบว่าอยากจ้างคนงานมาเฮ็ดนะเป็นเฮ็ดกาแฟนะพี่น้องแบบว่าคือเฮ็ดคือภาคใต้นะครับว่า มาแบ่งกันแบบว่าผมเป็นคนออกผมเป็นเจ้าของที่เนาะแล้วผมจะให้ค่าปุ๋ยแล้วก็ เวลาเก็บเกี่ยวแล้วสิแบ่งเงินจังใดผมตอนนี้ผมคิดจังใดคือใจผมอยากคิดแบบนั้นครับผมอยากให้คนมา เฮ็ดนะครับหรือสิจ้างหรือสิแบ่งกันแบบ50-50บ่แบบนั้นบ่ครับหมายถึงว่าถ้าค่า หมายถึงสมมุตินะครับสมมุติว่าขาย ได้250,000สมมุติเนาะถ้าค่าปุ๋ย50,000อีกคนละแบ่งกันคนละแสนนั่นซั่นบ่ครับหรือจังใดครับผมเองก็บ่ค่อยฮู้เนาะแต่ว่าแถวภาคใต้ก็จะเป็นลักษณะนั้นภาคใต้เนาะที่เขามาเฮ็ดให้กาแฟเฮ็ดสวนยางเนาะมันจะเป็นแบบนั้นครับผมมันคิดหรือผมคิดแบบนั้นครับผมเพราะว่าอยากให้คนงานมาเก็บ แต่ผมสิบ่เฮ็ดแต่ผมสิให้ทุนไปครับแต่ผมจะมีบ้านให้อยู่นะครับเนาะ ก็มาเฮ็ดกาแฟนะครับมาแบ่งเงินกันครับผม50-50หรือยังไงนี่แหละ ไปลองคิดพิจารณาอีกทีนึงครับผม นะครับส่วนกาแฟก็มันก็เริ่มใหญ่เต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าคนมาเบิ่งเนี่ยถ้าคนมาอยู่มาเฮ็ดต่อจากผมเนี่ยผมก็สิบอกลักษณะการทำงานแค่นั้นเองก็แค่มันบ่ยากครับผมก็แค่มาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่นั้นมีงานแค่ทำแค่นั้นเองนะครับแล้วพ่นยานิดๆหน่อยๆครับผมบ่มีหยังครับผมแค่มาเบิ่งซุมือมาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ได้หญ้าตามป่าตามขึ้นตามเนี่ยแค่นั้นครับ มันงานบ่ยากแล้วก็มันก็บ่ฮ้อนครับผมมันอยู่ในโฮมแบบนี้ ครับผมในโฮมนะครับ บ่ฮ้อนแดดครับผมอยู่เนี่ยอากาศดีอากาศเย็นดีเมษาก็บ่ฮ้อนครับผมเย็นดีแล้วก็ นี่ครับผมสีเหลือง อันนี้มันมีสีเหลืองนำนะครับเด้อนี่สีเหลืองครับผม อันนี้มันก็มีบางต้นก็ยังบางต้นก็ สุกบ่ทันหมดนะครับยังเก็บอยู่ครับผมแต่บางต้นก็เก็บหมดแล้วนะบางต้นก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ ใช้ไว้สุกเรื่อยๆเก็บอีกเป็นเดือนนะครับผมสิหมดพวกนี้ มันปลูกหลายก็มีเนี่ยตัวไหนก็เต็มครับผมนี่ตัวนี้ก็ยังมีหลายครับผมอันนี้สีแดงครับผม ตัวนี้สีแดง ตัวนี้เก็บไป2 รอบ3 รอบแล้วครับพี่น้องยังเหลืออยู่นี่อันนี้สีแดงครับผม ตัวนี้ออกหน่วยหลายขนาดเลยตัวเนี้ยนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมตัวเนี้ย เนี่ย เก็บ3 รอบแล้วเพราะท่านหมดเลยอันนี้หน่วยหลายขนาดครับผม นี่ครับลักษณะงานนะครับเวลา มันแตกงานแบบนี้ครับเนาะผมก็จะเก็บแบบนี้ตลอดครับอันนี้จะมาหักกันสีทิมครับผมเนี่ย นี่ครับแบบเนี้ยงานแบบนี้ครับผม ที่ผมต้องมาทำงานนะครับคืองานแบบนี้ครับผมเนี่ย ถ้าเด็ดทิ้งมันให้งามมันจะแตกกิ่งงามครับผม โอเคครับผมมื้อนี้ผมก็ พาเบิ่งไร่กาแฟครับเนาะก็บ่มีหยังเข้ามาใหม่ครับผมผมเองก็อยากพยายามไปทำคลิปเพื่อจะไปลง จุดช่องเนาะเพราะว่ายานก็ตัดสิทธิ์หรือยังเพราะผมบ่ค่อยได้ลงเนาะ แล้วก็อยากพยายามทยอยลงไปทยอยลงไปเนาะเผื่อรอเวลาที่ต้องทำคลิปเก็บเห็ดอีกนะครับเนาะแล้วก็จังได้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเด้อที่เขามาชมและมาฟังผมโม้จนจบคลิปครับผมจังได้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาชมและให้กำลังใจ FC ใหม่และ FC เก่านะครับเนาะขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายครับผม อันนี้ผมก็อยู่บนดอยคนเดียวครับผมแล้วก็ อยู่ที่นี่คนเดียว แล้วก็เสมันจะมีFC มาคอมเมนต์แทบทุก EP แล้วว่า คือบ่พาเมียมา ซอยเฮ็ดแน่บ่พาเมียไปเก็บเห็ดกับบ่ซอยถือตะกร้าเนี่ยผมก็อยากบอกในคอมเมนต์อยากบอกในช่องนี้เลยครับว่า ตอนนี้แบบตอนนี้เลยนะว่าผมเองก็เคยมีแฟนอยู่นี่ครับผมแล้วก็เลิกกับแฟนแฟนก็ไปแต่งงานใหม่ครับอยู่จังหวัดอุดรนู่นครับผมผมเริ่มมาอยู่นี่คนเดียวต้องมาดูแลกาแฟคนเดียวแล้วก็มีบ้านนี่ก็อยู่คนเดียวนะครับผมก็ค่อนข้างจะลำบากในการที่ผมไปเฮ็ดคลิปแบบนี้แล้วก็ไปตัดต่อคลิปหรือว่าทางเพจนำนะครับผมแล้วก็มันยุ่งยากอีหลีครับผมตัวคนเดียวมันลำบากอีหลีครับผมโอเคครับยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปครับผมเดี๋ยวผมก็ จากนี้ไปก็พยายามจะหาคลิปมาลงให้หลายๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้ยมันเป็นยังซี่วะ พี่น้องมันคือหกจังซี่นี่ครับกาแฟมันก็ถ้ามันใหญ่เต็มที่มันก็จะเบียดกันนะสิครับผม นี่ครับ ปูนมันออกดอก กาแฟปลายปี67นี้น่าจะเต็มคาราเบลครับผม น่าจะจัดเต็มพี่น้องน่าจะจัดเต็มหมดเลยน่าดูแล้วน่าจะ สุดๆแล้วนะครับมันจะงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว น่าจะสุดๆแล้วครับดูแลอาการดูนะครับนี่ มันมีออกดอกทุกกิ่งครับผมมันจะมีทุกกิ่งนะครับมัน ตัวนี้ครับมีหมดนะครับออกดอกหมดเลยครับผม นะครับ แมนหมดเลยครับผมพูดนะ โอเคครับผม นี่ครับสุกเต็มอยู่นี่ก็รอกระแตมากินคักขนาด